สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือนพฤษภาเย่ก่อนที่เราจะไปดูดวงรายเดือนพฤษภานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ปุ่มต่างๆ นานาอย่าลืมกดนะคะ เม้นบันทึกคลิป กดแชร์นะคะ และที่สำคัญใครเห็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ อย่าลืมติดตามแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ ดูดวงปุ๊บก็กดไลค์กดแชร์แชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะจ๊ะ มาค่ะ เราจะมาดูดวงรายเดือนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภานะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะจ๊ะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องเนาะว่าเดือนพฤษภาดวงคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ การดูดวงทุกอย่างนะคะ เป็นการแรนดอมสุ่มนะคะ ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะแต่เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ จะได้เดินแบบมีหลักปักฐานเนาะ มาจ้า อย่าลืมนะคะ ติดตามกันออกไปโครงแขนกันนะ แล้วก็กดบันทึกคลิปต่างๆนานากันด้วยนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำเดือนพฤษภา ดวงประจำเดือนพฤษภาได้แก่วันอาทิตย์โป๊ะว้าวควีนดาบมาแล้วจ้าคำพูดเนี่ยอาจจะต้องประกาศสิทธิ์นิดนึงเนาะ จริงครับทำแต่งานหาแต่เงินจริงๆจ้า5ไม้เท้า1ไม้เท้า สุดท้ายเป๊ะโอ้ ไพ่กงล้อโชคชะตานะคะจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป5คะแนนจ้า ต้องบอกกันนะคะว่าใครเกิดวันอาทิตย์เดือนพฤษภาคือเดือนของการที่คุณจะต้องใจเย็นเย็นเย็นแบบโคตรโคตรเย็นมากๆเย็นแบบเจี๊ยบเลยนะคะอย่าหัวร้อนตามอากาศนะเพราะคุณมาติดไพ่2ตัวนี้ ปั๊บนี่ไพ่2ตัวนี้ไพ่ควีนถือดาบคือไพ่ของการที่คุณอาจจะพูดคำแรงไปนิดนึงหรืออาจจะด้วยความที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าอาจจะอยากไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วรู้สึกว่า อารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์หมอจอยบางทีก็อยู่กับตัวเองดีที่สุดนะคะอย่าเพิ่งไปฟาดงวงฟาดงากับใครเนาะเพราะการฟาดงวงฟาดงาครั้งนี้บอกตรงๆว่าเราเป็นคนทำผิดเราเสียเปรียบรวมถึงนะคะมันมีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องให้เราวักไปแต่ก่อนที่จะวักอาจารย์แนะนำว่าให้นับ1ถึง50ก่อนเนาะไม่ใช่1ถึง10นะคนเกิดวันอาทิตย์ครั้งนี้ต้องนับ1ถึง50เพราะคุณมาติดไพ่5ไม้เท้าคือไพ่ของการขัดแย้งไพ่ของการทะเลาะวิวาทไพ่ของการที่พูดอะไรไปปุ๊บโอ้โหคนฟังเนี่ยหัวใจแป๊บเพราะว่าโดนทำร้ายจิตใจแบบมหาศาลคนเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าใจเย็นๆ เน้นย้ำนะคะ ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าใจเย็นๆ จะพูดจะจาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกับบอสกับเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนรอบๆข้าง คุณจะต้องใจเย็นๆแบบเยือก เพราะคำพูดของคุณจะเป็นตัวทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจคำพูดของคุณจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าปวดร้าวก็เป็นได้นะคะ อันนี้เตือนด้วยความหวังดี เพราะว่าจากไพ่ได้ 5 คะแนน ถ้าคุณพูดดีคิดดีปฏิบัติดีบอกได้เลยว่ามันจะเหวี่ยงจาก 5 ขึ้นไปถึง 6-7 คะแนนนะ เพราะว่าไพ่3ใบอยู่ในมืออาจารย์ค่อนข้างดีค่ะ วันนี้กล้องอาจจะรู้สึกว่าแพนนิดนึงนะคะ นิดนึงนะ เพราะว่าเปลี่ยนตัววางตัวใหม่อาจจะยังไม่ค่อยถนัดขออภัยด้วยนะคะ เพราะ3ใบนี้คือไพ่ค่อนข้างดีสำหรับคนอาทิตย์ กงล้อโชคชะตานะคะ บอกตรงๆว่าถ้าผ่านวันสักเลข 5 เข้าไปก่อนเช่นวันที่ 5 พฤษภา 15 พฤษภา 25 พฤษภา อะไรที่เป็นเลข 5 กลมๆเนี่ยถ้าคุณผ่านพ้นไปได้ มันจะมีสิ่งที่ดีสม่ำเสมอ รวมถึงถ้าเป็นประโยควลีนี้ อะไรที่ใกล้กับเลข 5 ต้องระวังเหมือนกัน 3 2 3 4 ระวัง 13 14 ระวังแบบนี้ค่ะ หรือวันที่ 16 17 คุณจะต้องระวังอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ รวมถึงใครที่เกิด วันอาทิตย์ถ้าอยากได้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามีลักษณะของไคเซนหรือว่ามีลักษณะของการที่คุณมีแผนการทำอะไรถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาให้รอบคอบ เพราะคุณต้องได้ไพ่คิงครับคำว่าศึกษาให้รอบคอบคือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรืออะไรก็ตามคนเกิดวันอาทิตย์ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้ว และที่สำคัญขบวนการทุก process 1 2 3 4 จะต้องผ่านตาคุณ ไม่ใช่โยนให้เลขาไม่ใช่โยนให้น้องในทีมงานทำไม่ใช่โยนให้คนนั้นคนนี้ไปคุยเอง ถ้าเป็นงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณจะต้องไปทำเอง จริงๆถ้าโปรเจกต์เล็กๆก็ต้องไปทำเองเช่นเดียวกันนะจ๊ะ signature ในการทำบุญนะคะ แนะนำมูลนิธิหมาแมวค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคำพูดอะมันงับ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  แมวกินไหมกินแมวใช้อะไรใช้ปากงับ สุนัขใช้ไงใช้ปากงับเหมือนกันถึงให้ทำบุญเกี่ยวกับหมาแมวค่ะ การพูดคำจาอะไรมันจะค่อยๆ จะต้องไม่ต้องไปงับคนนั้นคนนี้เนาะอันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะจ๊ะก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่หมอไปกันก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย